3 เหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงไม่ควรเชื่อข้อมูลจากคนขายประกันมากเกินไป วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับแล้วก็ Priceza Money กันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กด Subscribe นะครับกดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเวลาเราลงนะครับวันนี้ครับผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับเกี่ยวกับหัวข้อว่า 3 เหตุผลครับว่าทำไมทุกคนเนี่ยถึงยังไม่ควรเชื่อข้อมูลจากคนขายประกันมากเกินไปนะครับซึ่งคนขายประกันในที่นี้เนี่ยผมก็หมายถึงรวมๆทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นโบรกเกอร์นะครับเป็นตัวแทนนะครับหรือว่าเป็นเซลล์ที่เขาโทรศัพท์มาหาเรานะครับทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครและ 3 เหตุผลที่ผมจะมาเล่าครับมีประมาณนี้ครับข้อแรกครับที่เราไม่ควรเชื่อข้อมูลจากคนขายประกันมากเกินไปนะครับเพราะว่าคนที่ขายประกันให้เรานะครับเขาได้รายได้นะครับหรือว่าเรียกว่าคอมมิชชั่นจากบริษัทประกันนั่นเองนะครับขยายความนะครับก็ต้องบอกว่าคนที่เขาขายประกันให้เราเนี่ยเขาจะได้รายได้นะครับจากบริษัทประกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดว่าเป็นประกันรถยนต์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 15 18 20 25% แล้วแต่นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่ายิ่งเขาขายประกันในราคาที่สูงขึ้นได้มากเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้นะครับบางบริษัทประกันเนี่ยก็ยังมีดีลพิเศษนะครับกับคนขายประกันนะครับในเรื่องของจำนวนนะสมมุติว่าคนขายประกันนะครับขายลูกค้าเดือนนี้ส่งลูกค้าให้กับบริษัทประกันได้100คนแบบนี้นะครับบางทีเขาก็อาจจะมีเงินพิเศษนะครับจ่ายให้กับตัวแทนหรือว่าคนขายประกันเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นครับมันจะไปส่งผลนะครับกับเวลาที่คนขายประกันเนี่ยแนะนำประกันให้ทุกคนนั่นเองมันมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะไปแนะนำประกันเจ้าที่เขาได้เงินเยอะที่สุดมากกว่าจะไปแนะนำเจ้าที่เขาได้เงินน้อยกว่าถึงแม้ว่าเจ้าอื่นๆเนี่ยมีราคาที่ถูกกว่ามีโปรโมชั่นที่ดีกว่าแต่ว่าเขาก็อาจจะแนะนำเจ้าที่เขาได้เงินเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยศึกษาด้วยตัวเองนะครับก่อนที่จะซื้อประกันนะครับในเรื่องของว่าบริษัทประกันรถยนต์เนี่ยบริษัทไหนดีอยากจะทำกับบริษัทไหนก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีเป้าอยู่แล้วบริษัทไหนเหมาะกับเราหรือว่าบริษัทไหนราคาเท่าไหร่นะครับก็อาจจะลองเข้ามาเช็คเองในเว็บเปรียบเทียบประกันของเราอย่าง Priceza Money ได้เหมือนกันนะครับเราก็รวบรวมทั้งหมดไว้ให้โดยที่ไม่ต้องไปคุยกับคนขายประกันนะครับส่วนเรื่องที่ว่าบริษัทไหนดีเนี่ยนะครับในช่องของเราเนี่ยทำคลิปไว้เยอะแยะมากเลยนะครับก็สามารถเข้าไปย้อนดูได้นะอาจจะได้คำตอบแหละว่าทุกคนอยากจะได้บริษัทไหนกันนะครับประมาณนี้และนี่ก็คือเหตุผลข้อแรกนะครับ เหตุผลข้อที่2ครับที่ทุกคนไม่ควรเชื่อข้อมูลจากคนขายประกันมากเกินไปนะครับนั่นก็คือการเช็คราคากับคนขายประกันเพียง 1-2 เจ้าเนี่ยนะครับจะไม่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดได้อันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับเวลาที่ทุกคนเนี่ยเช็คราคาเนาะกับโบรกเกอร์ก็ตามนะครับกับศูนย์รถยนต์ที่เราออกรถมาก็ตามหรือแม้แต่คุยโทรศัพท์กับคนที่เขาโทรมาขายเราเนี่ยอันนี้ไม่มีทางเลยนะที่ทุกคนจะได้ตัวเลือกที่มันหลากหลายนะครับหรือว่าตัวเลือกที่มันดีที่สุดเนี่ยถ้าคุยแค่ 1-2 เจ้าเนี่ยจะไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนขายประกันในประเทศไทยเนี่ยจริงๆมีเป็นพันๆเจ้าถ้าเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ๆเนี่ยก็มีเป็น10 10เจ้าเหมือนกันนะครับแต่ละเจ้าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีราคาขายแตกต่างกันออกไปมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันออกไปบางคนผ่อนได้10 เดือนนะผ่อนบัตรเครดิตได้ผ่อนเงินสดได้นะครับซึ่งต่อให้โบรกเกอร์นะ3เจ้านะขายบริษัทเดียวกันอย่าง3เจ้าขายวิริยะเหมือนกันอย่างเงี้ยมีโอกาสนะครับที่มีเจ้าหนึ่งขายแพงสุดเจ้าหนึ่งขายถูกสุดเจ้าหนึ่งไม่มีโปรโมชั่นเลยเจ้าหนึ่งมีโปรโมชั่นแบบแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแบบเนี้ยนะครับเพราะว่าแต่ละคนขายประกันเนี่ยเขาก็เน้นบริษัทไม่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกในเหตุผลข้อ1นั่นแหละถ้าเขาได้เงินจากบริษัทนี้เยอะเนี่ยเขาก็จะไปใส่โปรโมชั่นในบริษัทนั้นเยอะเลยนะครับสมมุติว่าได้บริษัทวิริยะมาอย่างเงี้ยนะครับบางคนอาจจะลดเพิ่มให้อีก 5% 10% นะเพื่อที่จะได้ขายได้เยอะๆพอขายได้เยอะๆเขาก็ค่อยไปเอาเงินจากบริษัทประกันที่ให้พิเศษมาโปะแทน ก็ต้องบอกว่าแต่ละคนขายเนี่ยจะเน้นบริษัทประกันไม่เหมือนกันเลยซึ่งผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากเนาะสำหรับทุกคนที่แบบ ไม่มีเวลาไม่อยากจะมาแบบเปรียบเทียบโหฉันเปรียบเทียบแค่1 2 3 เจ้านี่ก็เยอะแล้วนะครับไปเปรียบเทียบเจ้าที่4เจ้าที่5โอ้โหปวดหัวตายเลยก็จริงๆอันเนี้ยนะครับ Priceza Money ของเราเข้าใจประเด็นเนี้ยของคนไทยมากๆเลยนะครับเราก็เลยทำเว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์ขึ้นมาให้ทุกคนสามารถเปรียบเทียบนะครับราคาประกันจากหลายๆคนขายในที่เดียวได้เลยนะครับสมมุติว่าอยากจะได้วิริยะเราก็รวบรวมคนขายมา2 3 4 5 เจ้านะครับธนชาติก็มีนะครับเจ้าไหนให้โปรโมชั่นดีก็เลือกเจ้านั้นได้เลยประมาณนั้นนะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ money.priceza.com และที่สำคัญนะครับเราไม่ได้เป็นคนขายเองนะเราเป็นแค่เว็บเปรียบเทียบให้เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเชื่อใจเราได้นะครับเราจะไม่ได้แนะนำประกันที่เราได้เงินเยอะที่สุดอะไรแบบนี้เราไม่ได้ทำแบบนั้นนะเราก็โชว์ทุกอันเท่ากันหมดเลยนะครับประมาณนี้นะครับและสุดท้ายเหตุผลข้อที่3นะครับการซื้อประกันตามคำแนะนำของคนขายประกันนะครับอาจจะทำให้เราได้ประกันที่มันเกินความจำเป็นก็ได้นะครับอย่างที่บอกในหัวข้อแรกเลยนะครับพื้นฐานของคนขายประกันเนี่ยนะครับก็คือยิ่งขายได้แพงเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งได้เงินเยอะมากขึ้นเท่านั้นนั่นคือสาเหตุหนึ่งครับที่ทุกคนในตอนนี้นะครับเวลาจะทำประกันรถยนต์จะรู้จักกันแต่ประกันรถยนต์ชั้น1และรู้จักประกันชั้น2บวก3บวกน้อยมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าประกันรถยนต์ชั้น1มีราคาแพงที่สุด นั่นเอง หลายๆคนน่ะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าประกันชั้น2บวก3บวกเนี่ยแตกต่างจากประกันชั้น 1 ยังไง มีความเชื่อผิดๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าไปทำประกันชั้น2บวก3บวกแล้วเนี่ยจะกลับมาทำประกันชั้น 1 ไม่ได้อีกแล้ว อันนี้ไม่จริงเลยนะครับ ซึ่งเราก็มีทำคลิปอธิบายไว้ในช่องเนี่ยหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับ เพื่อแก้ความเข้าใจผิดพวกนี้แล้วก็ให้ทุกคนได้รู้ถึงว่าประกันรถยนต์มันมีความคุ้มครองอะไรบ้างนะเพื่อที่จะเหมาะกับทุกคนเองนะครับ นอกจากเรื่องชั้นประกันเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของการซ่อมอู่ซ่อมศูนย์อีก ประกันชั้น 1 ด้วยกันเนี่ยนะครับก็ยังต้องเลือกอีกว่าจะทำซ่อมอู่ซ่อมศูนย์นะซึ่งทุกคนก็จะมีความเชื่อว่าฉันต้องทำซ่อมศูนย์สิหนึ่งในเหตุผลที่ทุกคนคิดว่าจะต้องทำซ่อมศูนย์ก็อาจจะเป็นเพราะว่าโดนแนะนำจากคนขายใช่ไหมครับ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าประกันซ่อมศูนย์นะแพงกว่าซ่อมอู่นะครับบางทีแพงกว่าเป็นหมื่นเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละนะฮะแต่ผมก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่ควรจะทำประกันชั้น 1 ซ่อมศูนย์ทุกคนนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับรวมถึงว่าไม่จำเป็นเลยที่ทุกคนจะต้องทำประกันชั้น 1 ทุกปีเลย อาจจะทำประกันชั้น2บวก3บวกเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับการใช้งานรถยนต์ของทุกคนมากกว่าก็ได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยจริงๆใช้รถเนี่ยนะครับทำประกันแค่ชั้น2บวกเนี่ยจริงๆพอแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้มาก่อนนะครับในรายละเอียดเนี่ยอาจจะไปดูคลิปในช่องเราได้นะครับเราก็จะมีทำไว้เยอะแยะไปหมดเลยประกัน2บวก3บวกนะครับลองศึกษาดูได้นะครับและนี่ครับก็คือเหตุผลทั้ง 3 ข้อที่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ควรจะเชื่อข้อมูลจากคนขายประกันเยอะเกินไปนะครับแต่ผมก็อยากจะทิ้งท้ายไว้อย่างนี้นะครับว่าคนขายประกันดีๆนะครับก็มีอยู่นะที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของรายได้เยอะหรือว่าน้อยนะฮะแต่สนใจแค่ผลประโยชน์ของลูกค้าจริงๆว่าลูกค้าเหมาะกับอะไรเนี่ยจริงๆคนพวกนี้ก็มีอยู่เยอะนะครับซึ่งถ้าทุกคนเจอเนี่ยผมว่าทุกๆคนน่าจะรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้เองเลยแหละนะครับแต่พวกเขาเหล่านี้เนี่ยอาจจะหาได้ยากหน่อยเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเงินเยอะมาโปรโมตตัวเองนู่นนี่นั่นนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าหาคนแบบนั้นเนี่ยยังไม่ได้นะครับมาปรึกษากันก่อนมาคุยกันก่อนได้นะครับใน LINE แอดนะครับ Priceza Money นะครับก็เข้ามาคุยกันได้ว่าทำประกันเจ้านี้ดีไหมทำประกันเจ้านู้นดีไหมทำประกันชั้นไหนดีเนี่ยจริงๆเรายินดีตอบทุกข้อสงสัยเลยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวมาตอบให้เหมือนกันนะฮะมีความเห็นยังไงนะครับมีประสบการณ์การซื้อประกันกับคนขายประกันในรูปแบบไหนบ้างก็เอามาแชร์กันได้นะครับก่อนไปนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์กับทุกคนนะผมก็ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับช่องเราจะได้โตไปให้ทุกคนเห็นได้มากขึ้นมากกว่านี้นะครับแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับทุกคนได้มากกว่านี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ